สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเชียงใหม่ด้วยรถไฟนะคะ เราจะเดินทางด้วยรถไฟค่ะ เราเดินทางจากสถานีพิษณุโลกนะคะ เดินทางไปเชียงใหม่กัน
ร้านอะไร
การนั่งรถไฟเที่ยวก็จะดีตรงที่ว่าเราได้เห็นธรรมชาตินะคะวิวข้างทางสวยๆ สวยมาก ได้ชมวิวข้างทาง นี่คือประโยชน์ของการนั่งรถไฟเที่ยวนะคะ ได้เห็นวิวสองข้างทาง เกาะแก่งลำน้ำอยู่ข้างทาง มีภูเขาเขียวๆ อืม สวยมาก สวยมาก ทางเข้าอุทยาน
อืมทางเข้าอยู่นี่คนถึงลงอ่ะเนาะ
อืม มันมีทางอุทยาน
เออ
เดินขึ้นไปเที่ยวอุทยาน
เออ
แล้วก็มีทางเดินลอดๆไป
นี่เดินขึ้นไปเที่ยว
อืมอุโมงค์เข้าอุโมงค์แล้ว
นี่อุโมงค์แล้วเข้าแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักกันแล้วนะคะ อยู่ชั้นเจ็ดเลยค่ะ อันนี้เราเพิ่งมาถึงเรายังไม่ได้กินอะไร เราต้องออกไปหาอะไรกินก่อน
ไป
ที่นิมมานไปหาอะไรกินที่นิมมานแถวนิมมานนะคะ ดึกแล้วอาหารมื้อดึก แต่หิว
ตอนนี้เรามาถึงกี่ทุ่มเนี่ย
เรามาถึงสองทุ่มครึ่ง
อือฮึ
อืม
เป็นไงบ้าง
ร้อนไหมเนี่ยไม่ร้อน
รสชาติเป็นไงบ้าง เนื้อเป็นไงบ้าง แบบ
อร่อย
อร่อย
เนื้อประทับใจมาก
เนาะ
กินแบบไม่พูดไม่จาหิว เย็นเจี๊ยบเลย นี่เลย แล้วก็คิดว่าถาดเขาจะแบบร้อนพอสั่งไปแล้วมองดูถาดตายแล้ว ไม่น่าจะร้อน เอาไว้พรุ่งนี้ตอนเย็นไปกินบะหมี่ป้อมไต
Oh no!
มองไม่เห็น มองไม่เห็นเอียงซ้ายก็แล้วเอียงขวาก็แล้วหาไม่เห็นเลยว่าอยู่
สรุปแล้วไม่รู้ว่า
อยู่ใคร มองไม่เห็นเห็นแต่นักดนตรีไม่เห็นนักร้องไม่รู้ใครใคร
จบข่าว ไป น้อง นี่
กินอะไร
อันนี้ อันนี้น่ากินกว่า
ดีนะ สอง ได้ได้ เอาหกชิ้น นะคะ
อันนี้อะไร
ทาโกยากิ อันนั้นยังทำอยู่ใช่ไหม เรานั่งนี่ได้หรือเปล่าอะ
อะไรนะ
ราดเหมือนราดพริกเจียวเลย
ชิม
อันนี้ เป็น ทาโกยากิเป็นไส้แซลมอนอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นเลย
อันนี้หลายไส้รวม มีชีสมีกุ้ง
วัดดวงวัดดวงเอาว่า
ไก่
เราจะได้ไส้อะไร เอาเอาชิ้นล่าง ที่มันไม่ค่อยมีไม่พริกพริก อุ๊ย
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่คือตลาดนิมมานเชียงใหม่ จะกินอย่างเดียวตอนนี้ไม่สนใจอะไรนะ
กินอย่างเดียว เป็นไงมั่งควันออก
อืม เกี๊ยวซ่าก็คือเกี๊ยวซ่า
อืม ร้อน
ไส้หล่น ไส้หล่นไส้หล่น อุ้ย
You have to try. It's missing for you.
สวัสดีค่ะ อยู่หน้าห้างเมย่าสี่แยกไฟแดงนิมมานจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ประดับไฟคริสต์มาสสวยมากเลย เห็นไหมคะ สวยจริงๆเลยเหมือนแบบ อยากจะเดิน อยากจะยืน อยากจะนอนอยู่ตรงนี้ <laughs> สวยมากเลย โอ้ไปตรงโน้นสวยมากสวยมากสวยจริง ตอนนี้เรายืนรอไปหา ของฝาก แคบหมู น้ำพริกนมอ่ะรถเรามาแล้วไปเลยค่ะ อันนี้เราก็จะไป ตลาด กาดหลวง ไปกาดหลวง กาดวโรรสที่ทุกคนรู้จัก
A few moments later.
อืม
ไงมั่ง
อร่อย อร่อยอร่อย อืมเขาเอาอันนี้ครึ่งโลเลยอร่อยพี่จีลองชิม
โอ้ชิมสิชิม ขอ
ไม่ไม่เค็มเหมือนที่เราเคยซื้อ
ขอชิมได้ไหมจ๊ะ
ที่เราเคยซื้อมันเค็มใช่ไหมอันนี้น่ะ
โลกี่บาท
ขีดละยี่สิบห้า
อืม
อร่อยมะเขือเทศ
อืม อุ้ย
อืม บวยนั้นก็อร่อย อ่ะบวยนั้นสามขีด
อร่อย อร่อยมาก
มะเขือเทศราชินีอบแห้ง
อืมอร่อยมาก
บวยบวยลองชิมบวยไหม
อืม
บวยนี่ก็อร่อยเอาบวยสามขีด แล้วก็ เราต้องก่อนเราจะนั่นเราต้องชิมก่อนเนี่ย เชอรี่
อืมอร่อยเว้ยอร่อยมาก
เชอรี่เอาครึ่งครึ่งโล
อืม เป็นไงบ้าง
อืม
ทุกอย่างชิมแล้วอร่อยเนาะ
อร่อย
อันนี้คืออะไร
เม็ดสตรอเบอรี่
อุ้ย
ชิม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 
โอ้ยชิมชิมชิม
อืมหนึบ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 
พูดหน่อย
ลองชิมลองชิม
อืม
อืม หนึบหนึบ
อืม
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน
อืมคุ้มเลยเนาะ
อืม ถ้าแบบบางคนเนี่ย
อืมอร่อย
นึกอยากจะกินเปรี้ยวๆอันนี้ก็ดี
อืม คือเมื่อตอนดูซีรีส์
ประมาณสามขีด เอาสตรอเบอรี่สองขีด เนี่ย
อืม
ใช่สตรอเบอรี่สองขีด
อันนี้คืออะไรเนี่ยแดงๆใหญ่ๆ อ๋อแอปริคอตอุ้ยแอปริคอต เออลองชิมดิ
ต้องต้องชิมอยู่แล้ว
พี่ต้องชิมก่อน
นะพี่ติ
อ่าชิมดิแอปริคอตคุณคุณได้เคยได้ยินชื่อนะ นี่ครับ แอปริคอต
อืม
นี่ เป็นไงบ้างแอปริคอต
โอเค แต่ว่า มัน
จะสู้เพิ่มยังไงล่ะ
แต่มันแข็งมาสู้ที่เราสั่งไม่ได้แข็งมันอ่ะ
ไอ้ที่เขาทำเป็นก็คือเป็นของเป็นบ๊วยอ่ะ
อืมอืม
ถ้าพี่ซื้อเสร็จแล้วจะเป็นแบนๆเหนียวเหนียวเหนียวเนาะ
อ
อืมื
ม
อืม อันนี้
บ๊วยหิมะ
อะไรเนี่ยเชอร์รี่
แต่ยม พี่ชิมนี่
ต้องหิมะต้อง
ลูกไหน
ชอบชิมอย่างเดียว
ชิมต้องชิมต้องชิมบ๊วยหิมะ
นั้นโบฮิมาเหรอ
บ๊วย
บวย
อืมเขาเป็นบ๊วยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแนวบ๊วย
ข้าวบริ
อืมบ๊วยน้ำผึ้งบ๊วยห้ารสบ๊วยหิมะ อืม สำหรับคนชอบแนวบ๊วยก็จะโอเค แต่เราชอบประเภทแนวผลไม้อบนะ อืมกีวี ขอชิมกีวีอีกแล้วเราว่าเอ้า
อ๋ออันนี้อะไร
เราปิดฝาอยู่
อันนี้คืออะไรครับ
เปิดเลยค่ะพี่ลูกไหน
ลูกไหน
อืม
เทส
เมื่อกี้
สี่อย่าง
หนึ่งสอง โอเค พี่พี่ติกินแกงฮังเลไหม
กิน
น้ำพุน้ำพริกหนุ่ม เอาข้าวเหนียวก็มีขายนะคะ
จ้า
เอา เอาเอาอันนี้ขีดหนึ่งเอาแกงฮังเล ค่ะ
แกงฮังเลเนี่ยชอบมาก
เอาน้ำพริกหนุ่ม นี่หั่นไหมคะ หั่นค่ะ อืม สแกนจ่ายนะคะ จ้ะ ไหนตัวสแกนเขา อ๋อนี่ <laughs> มองหาไม่เจอ เขายัง
แคบหมูอ่ะ
ต้องเดินดูไปก่อน กินอะไรดี แคบหมูไร้มันเหมือนที่เราเคยเจอรู้สึกจะตายที่เราเคยซื้อจากประมาณนี้มั้ย
อืม
อืม
ลองดูก่อน
นี่อันนี้เป็นกรอบๆพี่เจ
เนี่ยค่ะ
พี่เจจะเอาแบบไหน
เนี่ยค่ะอันนี้ยังไม่ได้เนี่ยค่ะลองชิมเลยค่ะ
อืมมีรสด่วนด้วยอ่ะ
มีรสด่วนมีอะไรให้ชิมด้วยนะคะชิมได้นะครับ อร่อยมากเลยนะ
อืม
จริงเหรอ
จ้ะ
เราคิดว่าจะแข็ง
ชิมเลยค่ะพ่อขายดีเนี่ยแพ็ค
คือคือ
สีมาก
มองมองดูเราคิดว่าจะแข็งไม่แข็ง
เขาก็
ไม่ไม่แข็งค่ะเพราะหมูกระจก
อืม
เก็บได้กี่วัน
อืมอย่างนี้ถุงละเท่าไหร่คะ
อันนี้เก็บได้ประมาณสามถึงสี่อาทิตย์ค่ะ
อืม
อันนี้ถุงเล็กถุงละร้อยค่ะถ้าถุงใหญ่ๆนี้ครึ่งโลก็จะสามร้อย
อืมอืมอร่อยน้อง
แต่ไม่มี
เป็นน้ำพริกหนุ่มไม่ปากแม่
น้ำพริกหนุ่มนี่ก็จะสามขวดร้อยค่ะ
แคบหมูด้วย อันนี้แบบไม่เผ็ดเลยนะ
อันนี้ไม่เผ็ดค่ะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด
อืม
อันนี้ ไร้มัน
อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมอันนี้เป็นหมูกระจกค่ะ
แต่แต่ที่ที่ที่ชิมมาอร่อย
แล้วตอนนี้เป็นไร้มันถ้าที่ชิมนี่จะเป็นหมูกระจกค่ะจะขายดีที่สุด
อืมเพราะว่ามันไม่แข็ง
อร่อย
ค่ะ
เราเคยกินคือจะแข็งใช่ไหมหมูกระจกอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
ส่วนมากยี่ห้ออื่นนี่มันจะเป็นไต
ใช่ ใช่
แต่ยี่ห้อนี้รับประกันเลยค่ะเพราะเป็นเจ้าแรกเลยที่
อืมใช่ใช่ เนี่ยของเขา น้ำพริกหนุ่มเรา ถ้าถ้าพี่จะเอาไปไว้กินพี่ต้องซื้อแบบเผ็ดเดี๋ยวเขาจะซื้อแบบไม่เผ็ดไปฝากแม่
ใช่ โอเคพี่เอาไว้ไว้กินเผ็ด ไม่เอาพี่พี่พี่เอาได้แค่
อันนี้จะเป็นแบบดั้งเดิม
แค่แคบหมูก็โอเคแล้ว
เนี่ยค่ะ
แล้วก็อีกที
งั้นเรา
นี้จะเป็นเผ็ดจัด เผ็ดจัดนี้สีจะเข้มเลยนะคะแยก
มีมีมีแยกขายไหมคะ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ค้าแยก
คือเผ็ดเผ็ดจัดอยากได้สักกระปุกเอาคะได้ไหมอ่ะมันเหมือนราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกัน
ให้ให้ราคาเดียวกันแล้วกันค่ะเพราะที่จริงปกติเผ็ดมากจะร้อยยี่สิบ
อ๋อ
แต่คิดให้ร้อยแล้วกัน
เอาเอาเผ็ดเผ็ดมากกับกระปุกเดียวเอาไม่เผ็ดสองกระปุก
เดี๋ยวนะคะขอถูกกว่านี้นิดนึง
<laughs> ได้ได้ได้
เดี๋ยวมันไฟมันจะโดนลม
เดี๋ยวจะพลุงพลังมากไป
เอาเท่ากับเอามากแค่อันเดียว
ค่ะเผ็ดมากกระปุกเดียว หมูกระจกกรอบมากค่ะไม่มีแข็งเป็นไตเลยอร่อยไร้น้ำมัน แห้งมากแล้วอร่อย รสชาติแบบกินเปล่าๆคืออร่อยมาก ไอ้ยตรงนี้ตรงทางที่เราจะเดินออกใช่ไหม เราต้องเดินวนไปตรงนี้ก่อนนะ
เดินได้เดินได้เดินได้นี่
มาดูว่ามีอะไรอยากพี่พี่อยากได้อะไร
นี่นี่นี่ นี่ไปไว้ที่ห้องเขายังอยู่ใช่ไหม
อืม อืม
นี่
อืม
นี่
พี่จะกินอะไร
แค่ชมเฉย
อืม ขนมเข่ง
ๆอ๋อ
อันนี้เป็นแค่ เหมือนขนมเทียน
โอ้ยน่ากิน
เมี่ยง กินอะไร
อร่อย
ให้ดูก็ได้
มันกี่บาทมันมันมัน
เอาอะไร
มัน
เอาอะไรจะเอาอะไรเอามันใช่ไหม
มัน เอาเอามัน
แล้วจะเอาถั่วแปบหรือขนมต้มดี
ได้ได้หมดจ้ะอร่อยจ้ะมีมีการันตีมาแล้วอร่อย
อืม หรือเราจะนี้ดีกว่าเนาะชิมถั่วแปบดีกว่า
น้ำอ้อยขนมเทียนเออใช่
อืม เดี๋ยวนี้แต่ตั้งสดเลย
นี่นี่ต้องพักโอเค
นี่ค่ะ
อันนี้เรามีข้าวเหนียวมาว่าโอ้ยมี
มีแล้วซื้อข้าวเหนียวแล้ว
ไปละเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราแบบ
ไอเราได้ได้ได้ครบแล้ว หรือว่าถ้าเราจะกินอันนี้เราซื้อถุงน้อยเป็นถุงไหมอันนี้เราจะได้ไม่ต้องแกะหิ้วไปเออใช่ใช่เดี๋ยวซื้อถุงน้อย
ใช่ ใช่ เดี๋ยว
ตรง เดี๋ยวเขาขอเดินเดินเดินวนดูหมูหมูส้มอ่ะไอหมูหม้อหมูส้มนี่คืออันเดียวกันไหมอ่ะ
อืมเดิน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  เออไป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  ไหนๆจะมานานๆมาที งั้นพี่ จะเออจะนั่งวางก็โอเค
มาพี่ พี่จะนั่งรอไหม
ไม่ใช่พี่ถ่าย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเห็นอันนี้เขาคือเขาอยากรู้ว่า
อ๋อถามเขาก็ได้เนี่ย
แหนมแหนมหม้อกระเทียมสดเป็นแหนมหม้อเนี่ยคือที่เป็นหมู
อ๋อ
ใช่ไหมแหนมหมูไหม แหนมหมูที่เป็นหมูสดๆมีหนังหมูอะไรใช่ไหมอ๋
เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยว จิ้นเออ
อ
จิ้นส้มหมู
ใช่นี่แหละที่อยากได้อันนี้อันนี้เป็นแล้วหรือยังเปรี้ยวหรือยัง
ยังค่ะถ้าเปรี้ยวแล้วจะ
รู้สึกผมเคยได้ยินเขามีจิ้นจิ้นเนื้อจิ้นหมู
เอาเอาแบบไม่เปรี้ยว อืม
กินส้มหมู
อ๋อ
จิ้นส้มหมู
เพราะว่าเราจะเราจะได้เอาไปไว้ก่อนอีกสามวันถึงจะกินได้นี่ถุงเท่าไหร่คะ
สามวันถึงจะกินได้ ร้อยเดียวค่ะเอาเลย
สแกนดีกว่า
ถึงจะสามวันถึงจะกินได้
เนี่ยให้ให้ถ้าเราไม่อยากเปรี้ยวมากสองวันเราก็กินได้เลยใช่ไหม เราก็แกะชิมก็ได้
หนูเอาตัวสแกนให้
อันนี้คืออะไรอ๋อปูออง
มันรักษาไปที่ไม่ได้ใส่ไข่ตอนนี้ก็เป็น
นี่ชิมแล้วชิมจะกินไหมกินเป็นปะ
อ๋อ ไม่เป็น
ไม่ชิมแล้วไม่ได้ใส่ไข่อร่อย
คนถืออยู่อย่างนี้เลยจ้ะ ต้อง
อ่า
ครับ
ขอด้านใน
เป็นบรรยากาศในร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อบ ไข่กระทะร้อนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ทะเล ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ทะเลอบไข่กระทะร้อน ใช้กระทะร้อนก็จะอันนี้ สุกี้ราดหน้าเส้นกรอบโอเค ขนมเส้นบรรดา เส้นทั้งหลายก็คือที่เราจะมากิน พี่ก็จะกินก๋วยเตี๋ยวทั่วไก่คั่วไก่
กระทะร้อน คือไฮไลท์
จะต้องกินกระทะร้อนใช่ไหม
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวคั่ว ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อบไข่กระทะร้อน โอเคก็จะมีทะเลมีไก่
อือฮึเอาของแท้เขาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กระทะร้อน
อืมแล้วก็มีข้าว ก็มีอาหารข้าวทั่วไป
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราตั้งกินมาตั้งใจมากินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ควรจะกินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ถ้าไม่ใช่คั่วไก่มันก็ไม่ใช่ไก่ใช่ไหมถ้าไม่ใช่ไก่มันก็ไม่ใช่คั่วไก่ใช่ไหม ที่อ่าร้านคั่วไก่นิมมานนะคะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ้าดัง ในอ่า นิมมานเชียงใหม่ คำว่านิมมานก็ต้องรู้อยู่แล้วเนาะว่าเป็นเชียงใหม่นะไม่ต้องบอกเชียงใหม่ก็ได้ใช่ไหม
อันนี้เมนูใช่ไหม
วันนี้เราจะมาลองชิมดู เมนูเขาก็คือน่ากินนะคะ คั่วไก่กระทะร้อนนะคะ
รสชาติมันเหมือนกับ น้ำแครอท
น้ำแครอท ก็คือมันมี น้ำมะนาวที่มีแครอทใส่ไปด้วย แล้วมีกากแครอทนิดนึง อุ้ยของพี่อันนี้
เหมือนกันเพราะว่าสั่งเหมือนกันเป๊ะ
เออเออเขาก็ไม่ได้ดู ใช่ไหมของพี่เดือดปุดปุดปุด
น้องอะไร
เดี๋ยวเดินดูก่อน ให้กลิ่นส้มตำแล้วน้ำลายไหล
แหนมย่าง เกี๊ยวเกี๊ยว เดี๋ยวรอขนมต้ม
กินเลยดิ ห้าละ เลือกอ่าทูน่าคอนนมสดลาวา
ชีสเลือกไปยัง
ชาไทย
พี่น้องเลือกอะไรกินได้หมด
แล้วก็แฮมชีส
โอเค